สวัสดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อครูทุกคนสบายดีตอนแรกๆคือเก้าพี่น้องมืง่อ, 9, น,อน,นี้กะออกมาข้างนอกทุกคนเลยมาแถวทางเข้าบนเดเวทนี่แหละมาหาเก็บมะกะทินพี่น้องโซสเทลค่ะเอาโฮเทลมากินนี่แล้วกะมาหาเก็บมะกะทินตามแคมทางเลยพี่น้องเอ้ยหลายยมะกะทินบ้านเขานะชุดทางเลยทุกคนเอ้ยทางพุทนก็แต่ว่าเขาตัดแล้วก็เลยมาเลาะเบิ่งทางนี้นะทุกคนกนะหาเอามาแก่น้ำม,มาอ้อนน้ำพี่น้องเอ้ยอมาตามเมงโฮสเทลทุกคนไม่ได้กินแต่หึงสิมา ปิดเอาก่อนทุกคนเอ้ยเห็นเจ๊เหิงเริ่มแก่แล้วแหละทุกคนมันจนห้าวทุกคนเอ้ยอุ้ยแต็มหมดแต็มหมดแต็มหมดแม่งนะรถวิ่นไปวิ่นมาอยู่พอดีเขาเล็กเว้ยโอ้เอาดบน้ะ ลายแห้งเขามีค่อยได้กลิ่นหรือว่าแบบกิ่นตลอดหรือว่าเานื้อตอทุกคนมันจนห้าวแล้วคืออยู่บ้านห้าวสุกเหมือแม่ป่านนี้มันม่ค่อยมีกบมาลายมีแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่ๆเลย,ยมันไม่ได้มีมันไ่ได้เป็นต้นน้อยทุกคนนี้ ต้นน้อยแล้วก็เป็นดกทุกคนดกนี่ดีจริงแมง่โกกงโยงพลังลายโย่แค่ม,มันคล้องทุกคนเอ้ยที่เป็นอันนี้ก็คือสภานความไปบอดครับของอ้าย นี่นะอันน้ำไม่นะเขาว่าน่ะอ้โอโหดสู้อันทะเลเดยดเด็เดขบงืัวจักเข้ามา เดี๋ยวแจ้งจิตมีมดไล้มันสิเมอไว้อันเมื่อต่ำแจ้ลยู้มพูดแหละทุกคนเดี๋ยวทีเมื่อก่อนอันนี้ก็คือจุดโฮมโตของเธอทุกคนที่ออกสู่ทะเลพูดแหละคาร์วอนนะไม่ได้ไกลไปเลยอันนี้ก็สิเป็นบอนที่เขาจอด์เธอไว้นะทุกคนย่ำอันที่เขาออกบแอันนี้เสียงดังๆซะเตอเสียงเธอคนนี้กันทุกคนแต่ที่มีลายลำยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น่าจะอ้อแน่แหละเห็นแต่ซ้ำนี้นะพี่น้องล้างแล้ว เสียงจักเดี่ยวดังทุกคนจริงง่ายยูฮานก็มีแต่ว่าเฮาน่ะไม่ได้ซื้อ กับพระค้ากินจับนะแล้วแคบแค่เลยพระค้านะ เอานนาะพอไปกินอู๊นก็หนาวมดกกินน้ำมีท่านเดี๋ยวเอามาเอือกเอามาเอืเอ,าาเอหลายบารเดียวเลยกินนี่เด้อเก็บเอามนก็ะได้เข้าสิบิเซอร์ลายทุกคนเพราะว่าอันโฮลิเอร์นี่มันกระเพ็ดอยู่แล้วนะ

ัวเพชรเด้ขาเดีวอันตําเพิมาแล้ยังอันยังโซนนทุกคนซ่ปได้โอ้ยบอกกับสุดกันมันอ่นกับสีกอันนี้แน่ เทดเทดเทดอี่านี้ไปไดะตอนจะได้มีแต่อัน,น้ปไดะอันนี้ปรเดุผงเด กระดาบีมีพักคะหรือว่าพักะอกะมกินน้ำทุกคนเฮ้ยกินกับเดี๋ยวมากระดิบมาซิมกันมาทุกคนมาซิมเบิ้งแทบเฮ้ยเฟนกำลังเวรเลยดฟนจุจัดแล้วนะ เกือมันเยอะมันเยอะจางแต่ว่าความหวานความโน้อนี้แหละเออแต่ว่าเยจางนิดยนึงบีดแมนน่อยนึงเลยเามาขามก็เอามาแล้วลวกินมาขามกันดล มากินน้ำเดียวเสียงกักว่าออดอันเสียงสวีดียินเทาเสียงว้าวบรจาจะกินแมงซ้ำคำไมีไดก,กินกับข้ามานี้นะมกักกะทินพอดีกินเลยเออไม้ล้างเลยครับ มอือบิมี่เพรโซเลยแต่ว่าแบบบิมี่เพรโซนี่ก็แซ่บเลยแต่ว่าผู้โรที่มังมันบางแบบมันมันนะเรื่องในเออรู้ว่าในง่าก็ได้แบบถึงกล้องเข้า มีมะขามน้ำเดน้ำเจ้ามะขามโอเพชรจะมีนะเลือมเพชเออเลือมและเลืมและเลือมเพชรหละ มีเพชรมันมันมันแบบหื่นหื่นหื่นโฮสติเฟอเนี่ย เด็กคนโหเลยเว้ารบีเผ็ดเนี่ยเส็ดแลรวเสิร์ฟประมาณหกเจ็ดมะแหละแต่ว่าไม่เป็นพริกขี้หนูมันก็เลยเผ็ดพริกขี้หนูซุก ตาเตะแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาแนวก้ะเ,เพากันทุกคนเผ็ดแห้งโคตรเผ็ดเลยพี่โน,โออน้องเลยเกินดเพลินห้าไปกับบีบ,บีบีซอยบันเท่าเลยเกล็ดกวางข้างงวงอหอนท้องเนี่ย ทุกคนคลิปนี้กระสีขอจบแพลงสมิธและพี่น้องกัยไปต่อวิวัยแล้วเพจเพจเพจแห่งเดี๋ยวไว้พอเดี๋ยวอีพีต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปทุกคนเอ้ยคลิปน <rein. S 2> <t exams> ี้กระสีขอจบแพลงสมิธและพี่น้องกัยมินิกามาอัน่ายอันเออใช้ชีวิตของงานี่แหละยันพี่ยันน้องลืมเดียวว่าเฮาสิเศร้าเฮ็ดคลิปเฮาก็ยังมีเศร้าทุกคนเดี๋ยวเฮาเมื่อบ้านเฮาสิเมเฮ็ดอยู่บ้านต่ออีแต่ตอนนี้ก็ขอเวลาหาเงินเข้ากับพี่น้องเันเมื่อบ้านกะ สีข้าวป้าข้าวดงคือเก่าทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพลงสนีเดอพ่อแม่พี่น้องเด้อดีพอวพตกันคลิปไหมทุกคน